ยินดีต้อนรับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Volkswagen ID ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Volkswagen ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในเมืองที่ต้องการรถไฟฟ้าขนาดเล็ก ราคาประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Volkswagen ID ศูนย์จุดหนึ่ง รุ่นนี้มีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก และคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ หมื่นหกพันห้าร้อย ปอนด์อังกฤษหรือราวๆ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาย่อมเยาที่สุดในตลาด Volkswagen ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นทางเลือกใหม่ที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้ใช้รถทั่วไปที่ต้องการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปมาใช้พลังงานไฟฟ้า ในด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์หรือประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง และสามารถใช้เดินทางไกลเป็นครั้งคราวได้ แบตเตอรี่เป็นชนิดลิเธียมฟอสเฟต แอล เอฟ พี ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แม้จะไม่ใช่ระยะทางไกลที่สุดในบรรดารถ อี วี แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน ด้านดีไซน์ภายนอก Volkswagen ID ศูนย์จุดหนึ่ง มีรูปลักษณ์เรียบง่ายทันสมัยมิติตัวรถกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง หาที่จอดง่ายแม้จะเป็นรถเล็กแต่พื้นที่ด้านหลังยังจุสัมภาระได้ถึง สามร้อยห้า ลิตรเทียบเท่ากับคู่แข่งอย่าง Dacia Spring เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ดูดี มีหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กสำหรับแสดงข้อมูลสำคัญ พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ที่ควบคุมระบบต่างๆได้ครบถ้วนพื้นที่ภายในออกแบบให้กว้างขวาง ใช้งานสะดวกสบายสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุที่ใช้ภายในก็มีคุณภาพดีแม้จะอยู่ในระดับราคาประหยัด Volkswagen ID ศูนย์จุดหนึ่ง ยังมาพร้อมซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่สามารถอัปเดตแบบ Over the Air ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องเข้าศูนย์บริการเพื่ออัปเดตระบบอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันตกแต่งภายในแบบ modular เช่นคอนโซลกลางแบบถอดเปลี่ยนได้หรืออุปกรณ์เสริมที่ผู้ใช้สามารถเลือกติดตั้งเองภายหลัง ในเรื่องของระบบความปลอดภัยแม้จะยังไม่มีรายละเอียดทั้งหมด แต่คาดว่า Volkswagen จะติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส มาให้อย่างครบครันเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้ว Volkswagen ID ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Volkswagen ในการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าราคาเข้าถึงง่ายเข้าสู่ตลาด รถรุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมือง หรือผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใช้รถ อี วี เป็นครั้งแรกด้วยราคาไม่แพงการออกแบบที่สวยงามและฟีเจอร์ครบครัน ไอ ดี ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดในกลุ่ม อี วี ระดับเริ่มต้น อย่าลืมกดติดตามช่อง SR Car Review ของเราเพื่อรับชมรีวิวล่าสุดและอัปเดตข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร